สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับ สมาชิกใหม่สมาชิกเก่า นะครับ ที่รักในการปลูกพริกเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปลงเกร็ดความรู้เล็กๆนะครับไลฟ์นี้ไว้ให้กับเพื่อนๆเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มนะครับการปลูกพริกรูปแบบสุภชาฟาร์ม เนาะ จากเจ้าของเพจนะครับก็จะลงไว้ให้ดูนะครับ โอเคสวัสดีสมาชิกนะครับสำหรับหลายคนที่ กำลังหัดเริ่มเพาะพันธุ์นะครับผมก็ได้ทำคลิปลงไว้ให้ ในของคอนเซปต์ที่ทำ นะครับเมื่อเดือนที่แล้วก็ลงไปนานแล้วครับก็ทีนี้ก็จะมา เหมือนแบบว่ายังไงอะ มาทวนความรู้ให้เนาะหลายๆคนที่กำลังเริ่มเพาะและก็กำลัง ซื้อเมล็ดพันธุ์ไปทำกันนะครับเพื่อที่จะ ลงในช่วงฤดูแล้งนี้ยาวไปจนทะลุฝนนะครับ ก็จะบอกนะครับรายละเอียดในการเพาะพันธุ์นะ สำหรับตัวผมเองผมก็ นี่ที่ขาดไม่ได้เลยคือสายพันธุ์ ถ้าคนจะเล่นพริกก็ผมก็เล่นตัวนี้ของผมอ่ะ อันนี้คือของเจ้าของเองนะครับ นะ ผลใหญ่ผลยาวนะครับน้ำหนักดีนะครับ ไอ้ตรงนี้มันคือบอกไว้ก่อนนะ เราไม่ได้มาอวยเกี่ยวกับเรื่องของสายพันธุ์อย่างเดียวคือเราบอกไว้ก่อนว่าพริกจะเจริญเติบโตได้ดีก็ต่อเมื่อ มันต้องมีสารอาหารที่มันครบถ้วนนะครับ นะ เอานี้เราจะไปกันเร็ว นะครับนี่พอเราหยอดเสร็จนะครับ ก็เอาใส่ถาดแบบนี้แหละ เนี่ยหยอดเสร็จก็ใส่ถาดแบบนี้ แล้วก็ซ้อนกันไว้ นะครับ ซ้อนกันไว้ซ้อนกันไว้แบบนี้ก็เช้าก็มาเช็คน้ำดูเนี่ยครับเนี่ยเช็คน้ำดูทุกวันทุกวันเนี่ยเช็คดูนะครับเนี่ยเช็คดูเช็คดูเนี่ย เช็คดูแบบนี้ อันนี้มันอยู่ใต้ต้นมะขามมันก็เลยมีใบมะขามเนาะอย่าตกใจ นะครับ เรื่องของ เปอร์เซ็นต์การงอกนะผมบอกเลยนะครับว่า ไอสายพันธุ์ที่ผมคัดพิเศษเนี่ยจากมือของผมเองเนี่ย ผมจะบอกให้เลยผมพยายามจะทำให้มันได้ 100% มากที่สุด อยากจะให้มือใหม่อ่ะไม่ต้องไปจ้างเขาเพาะ นะครับเอาแค่ว่าให้มือใหม่อ่ะซื้อดินเพาะและซื้อถาดเพาะแล้วก็ให้มือใหม่อ่ะทำเลย แล้วให้มือใหม่ทำได้เลย นะครับคือคอนเซ็ปต์ผมมีแค่นี้อยากให้ทุกคนรู้อย่างที่ผมรู้ นะครับไม่มีค่าวิชาการไม่มีอะไรทั้งสิ้น แบ่งปันกันด้วยแบบประสบการณ์และความรู้เลยนะครับ ส่วนดิน ก็เป็นตัวนี้ นะครับ เนี่ยผมใช้ตัวนี้ นะครับนี่เลย นี่ ผมก็จะเล่นกระสอบใหญ่กันอย่างเดียว นะครับเนี่ย เนื้อดินหรือคุณภาพดินก็ อยู่ประมาณนี้ เห็นไหม นะครับพิษมอสก็ใช้ได้นะครับหรือดินของคลัตแมนก็ได้นะครับแต่ผมไม่แนะนำนะ เดี๋ยวบอกก่อน ไม่แนะนำดินที่ถุงละ10 บาทอะ7 ถุง 100อะไรเงี้ยพอไม่ได้พวกนั้นมันเป็นดินที่มันใช้ปลูก ต้นไม้ปลูกพืชแล้วนะครับ นะ มันใช้เพาะไม่ได้นะครับ พอเราทำแบบนี้สมัยนี้คือ แต่ก่อนนะคือผมจะให้คุณเพื่อนๆพี่ๆนะ ใช้อะไรใช้นูต1กับนูต1กับนูต8แล้วก็แช่เมล็ดพันธุ์ใช่ไหม นะครับปัจจุบันนี้ไม่ต้องเลยนะครับ เม็ดเนี่ย เม็ดพันธุ์ทุกเม็ดเนี่ยคือว่าเนี่ยที่ผมทำเนี่ย คือจะทำให้ทุกคนประหยัดลงไปอีก ผมอบพิเศษมาอย่างดีนะแล้วก็อบ คัดพิเศษอย่างดีนะครับแล้วคนที่เขาเคยใช้ก็จะรู้ว่าการเพาะเมล็ดนะครับถ้าทำตามวิธีเนี่ยยังไงก็เปอร์เซ็นต์การงอก 100% อบและคัด นะ ผมบอกเลยว่าราคาเม็ดพันธุ์ผมอ่ะมันอาจจะแพงกว่าคนอื่นเขาแพงเพราะอะไร แพงอะไรแพงยังไงมันมีที่มาที่ไป การอบน้ำยาการเช็คเปอร์เซ็นต์ความงอกการเช็คการตรวจแลบการอะไรคือทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดอ่ะคือผมพยายามที่จะลีดออกไปให้พี่ๆเพื่อนๆเกษตรกร ให้มัน ได้มีราคาที่มันต่ำมากที่สุดอ่ะแต่ว่าให้มันได้ผลผลิตมากที่สุด นะ โอเคนะครับอ่ะพอมันเริ่มผ่านไป7 วัน มันจะงอกเต็มที่ประมาณ9 วันเนี่ย7 วันมันก็จะเป็นประมาณนี้แล้ว เห็นไหมสำหรับคนที่กำลังเริ่มหัดทำนะครับ หยอดเลย หยอดเสร็จแล้วก็เรียงเป็นชั้นแบบนั้นไว้น่ะ หยอดเสร็จก็เรียงเป็นชั้นไว้พอมันได้7 วัน8 วันพอมันเริ่มขดหลังกุ้งเห็นมันอย่างเงี้ยเอามันออกมาวางอย่างนี้เลยเนี่ย เวลาขนาดนี้ 8:58 ประมาณ9 โมงเห็นไหมแดดมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย เนี่ยลำไรเอามาไว้ตากแดดอย่างนี้เลยครับไม่มีโรงเรือนนะที่ผมทำ ผมไม่มีโรงเรือนนะ เพราะต้นมันจะแข็งแรงกว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ย เห็นไหมอายุมันประมาณ7 วันอ่ะ7 วัน8 วันเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้อ่ะเนี่ยพอเพาะเสร็จก็ไว้อย่างเงี้ย ผมไม่มีโรงเรือนนะครับไม่มีเสลียมเนี่ยอยู่ข้างกระพงกระไผ่อะไรอย่างเงี้ยเลยเนี่ย ที่ผมทำเนี่ย ก็คือเนี่ยเมล็ดพันธุ์ชุดนี้ผมจะทำลงแล้ง นะครับช่วงเดือน เนี่ยก็จะไปลงประมาณสิ้นเดือนมีนาเนี่ยชุดเนี้ย นะครับ เพราะเดือนสิ้นเดือนกุมภาก็จะไปลงมีนาเนี่ย รุ่นเนี้ยนะครับ ก็ลงทีละชุดนะครับชุดหนึ่งก็ประมาณ60 ถาดนะครับประมาณ 6,000 ต้น 6,000 กว่าประมาณนี้เนี่ยเห็นไหมทำให้แบบนี้ เนี่ยง่ายๆนะครับสไตล์บ้านเลยเนี่ยพอมันเริ่มแตกปุ๊บเราก็ง้างมันดูเนี่ยมันจะเห็นเม็ดมันเริ่มแตกใช่ไหมแต่นี่มันเพิ่งเพาะไว้เมื่อวานนะครับ นี่เพาะไว้เมื่อวานแบบนี้ พอมันอายุได้7 วันมันจะเป็นแบบนี้7 ถึง 9จะเริ่มแตกหลังกุ้งขึ้นมาอย่างนี้ แบบนี้นะ เนี่ยแล้วฉีดยาเลย นะเข้าใจไหม ฉีดยาเลยนะครับฉีดยามียาอะไรบ้าง ไอตัวที่ซื้อไปเนี่ยในระบบ147มี ดีที่สุดแล้วใช้ทุกตัวนะบอกเลยนะครับแล้วมันใช้ทุกตัวนะ ออกมาเห็นหลังกุ้งแบบนี้ใช่ไหมกดหลังกุ้งขาวๆแบบเนี้ยนุชหนึ่งนะครับ เอาน้ำ5 ลิตรพอ อัตรานุช1 2 ซีซีนะครับนุช8 2 ซีซีซุปเปอร์วิงอัตรา2 ซีซี2 2 2คิดง่ายๆเลย2 2 2ใส่น้ำ5 ลิตร นะแล้วก็มีตัวแรกนะครับที่ต้องใช้เหมือนแบบว่าต้องฆ่ามดฆ่าปลวกฆ่าพวกแมลงอะไรที่ว่ามันจะมาทำลายต้นพืชเราเนี่ย นะครับไอไลท์นี่จะยาวหน่อย เนี่ยฉีดไปเลย ใส่อิมิดาไปประมาณ3 กรัมพอนะครับต่อน้ำ5 ลิตรเห็นไหมเนี่ยอันนี้มันก็อายุน้อยกว่าเดี๋ยวก่อนให้ดูนะแป๊บนึงกลับกล้องก่อนโทษทีครับไอเนี่ยมันก็จะอายุ7 วัน ผ่านมาไอ้นี่9 วันเห็นไหมเริ่มแตกขึ้นมา9 วันผ่านไปประมาณ7 วัน9 วัน10 วัน12 วันก็จะเป็นรุ่นนี้แหละ เนี่ย12 ถึง 15ก็จะประมาณรุ่นนี้นะครับ เนี่ย9 วัน 10 วันก็จะประมาณรุ่นนี้ รุ่นนี้ก็อยู่ประมาณ12 วันเนี่ย14 วันเห็นไหม นะครับเนี่ย15 วัน ต้นกล้าประมาณเนี่ยมันจะโตเร็วมาก เห็นไหมแดดประมาณนี้นี่ให้ดูแสงแดด เนี่ยผมก็จะเอาไว้ทางทิศทางนี้ ให้แดดมันเข้าทางนี้ ถือว่าได้ช่วงเช้าเต็มที่เลยเพราะแดดในช่วงเช้าเนี่ยมี อะไรวิตามิน พวกแร่ธาตุอาหารที่ว่าทำให้พืชเนี่ยมันปรุงสังเคราะห์แสงและมันก็มีความเจริญเติบโตได้เต็มที่ นะครับเหมือนอย่างก็เด็กอ่ะเด็กอ่อนอ่ะ ที่ว่าเดินไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็ต้องเอาเขาออกมาตากแดดเดินละน้ำค้างอะไรเงี้ย ผมเอา คำของคนสมัยก่อนนะ <laughs> มาคิดวิเคราะห์แล้วก็มาทำตามในรูปแบบของเราโอเคเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยพอปุ๊บนี่อายุประมาณ15 วัน10 วัน15 วันเนี่ยประมาณนี้ รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ก็เดินยาเหมือนเดิมครับฉีดยาตัวที่ผมบอกทุกๆ4 วัน ทุกๆ4 วันก็ปรับไปเรื่อย นะครับ4 วัน 5 วันก็ฉีดก็ฉีดก็ฉีด นะครับฉีดไปนะครับ พออายุได้ประมาณ ขนาดนี้เห็นไหมของผมมันจะมีพื้นที่ทั่วบ้านเลยนะครับที่ทำก็เนี่ยประมาณรุ่นเดียวกัน นะครับรุ่นเดียวกัน10 กว่าวันก็อายุประมาณนี้เนี่ยก็ไม่โดนแดด เนี่ยโดนแดดประมาณนี้ เห็นไหม ไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับใช้ยาให้เหมาะสมให้ถูกต้อง นะครับพ่นพันธุ์เนี่ย เห็นไหม มาดูต้นพันธุ์ที่แบบว่าพร้อมที่จะลงอ่ะ อายุประมาณสัก 28-30 วันนี้มันจะโตเร็วมากเลยเห็นไหมเนี่ย ให้ดูนะครับให้ดูความคลีนของมันนะครับเนี่ยรูดใบให้ดูเลย เป็นไงให้ดูความเนียนของต้นพันธุ์นั่นก่อน เนี่ยผมทำอ่ะคือส่งมอบให้ลูกค้าทุกคนอ่ะที่ว่าเขาให้ผมทำนะผมจะทำด้วยความแบบ เอาด้วยความแบบความใส่ใจให้เลยอ่ะนะครับ เนี่ยไปกันแบบอย่างนี้ดูเนี่ยดูต้นเห็นไหม นะครับเนี่ยเห็นไหม ดูต้นนะ ให้ดูเลยนะครับ ความเขียวจะอยู่ในระดับสม่ำเสมอ นะครับอย่างนี้คือโดนแดดในช่วงบ่ายผมจะให้โดนแดดแล้วให้กินแดดในช่วงบ่ายแล้วเนี่ย เห็นไหม อันนี้คือ พร้อมลงนะครับอีก10 วันนะครับ อีก4 วันอีก4 วันโทษทีพร้อมลงเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอีก4 วันพร้อมลงละ อย่าให้รากมันขดขาวเกินไปนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าที่ว่าอายุเกินมันจะเป็นยังไงอย่างนี้คือพร้อม เห็นไหม เนี่ยต้นพันธุ์อันนี้คือ ถามว่าระดับเนี้ยคิดเป็นยังไง ร้อยละ 70% เองนะ ต้นพันธุ์ ยังไม่ถึงกับ 100% 70-80% พอ นะครับ ถ้าต้นพันธุ์ที่อายุเกินนะมันจะมีลักษณะไหนที่ลงแล้วมันจะไม่พุ่งมันจะไม่ไปอ่ะ ให้ดูนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหาของก่อน <laughs> ก็ผมก็จะวุ่นๆนะครับเช้าๆก็จะวุ่นๆงงๆกับเรื่องพริกเรื่องผักอะไรอย่างเงี้ยแหละทุกวันนะครับ ไหนๆเราได้บอกกันแล้วอ่ะ present ให้กันแล้วเราก็จะได้บอกกันเลยอ่ะโอเคต้นพันธุ์ที่มันมีอายุเกินมันจะเป็นยังไง อ้าว35 วันถึง45 วันนี่เห็นไหม รากจะเป็นแบบนี้ นี่อย่างนี้ก็ปลูกได้นะครับ ปลูกได้นะ แต่ว่ามันจะสร้างรากใหม่มันใช้เวลาแป๊บหนึ่งเนี่ย ต้นมันเนี่ยเห็นไหม มาปลูกได้สบายนะครับเนี่ยแข็งอย่างเงี้ยไม่มีปัญหา ปลูกได้นะครับแต่ว่ามันจะอายุเกิน ไปจากชุดนั้นหน่อยนะ เนี่ย ต้นที่ว่ามันอายุเยอะหน่อยห่างกันแค่ 4-5 วันมันก็ไปแล้วครับรากไปเป็นเซนแล้ว ไอ้นี่ไม่เกี่ยว ไอ้นี่แมงลัก ไปกินกับขนมจีนเนี่ย <laughs> อันนี้เอาไว้แจกให้กับลูกค้าที่เขามาที่บ้านนะเนี่ยที่เขามาที่บ้านไอ้พวกนี้คือว่าก็ให้นะครับเอาคนก็อยากเอาไปปลูกผักสวนครัวอะไรอย่างนี้ผมก็ทำไว้หลายตัวมะเขืออะไรผมก็มี นะครับโหระพากะเพรา มีทุกอย่างนะครับที่ทำนะครับสำหรับคนที่เขามาเที่ยวหาแล้วก็จะแจกจ่ายให้เขา นะครับ เนาะพอเข้าใจไหม วิธีการเพาะพันธุ์ เนี่ยวันนี้ก็9 โมงเนี่ยแดดก็ได้กินพืชก็ได้กินแดดเนี่ยเต็มๆเลยเนี่ยพอดีพอดีเห็นไหม นะครับเนี่ยแสงแดดลำไร ผ่านไปก็เนี่ยเจริญเติบโตนะครับตัวนี้ก็ต้องฉีดคุมเลยคุมเพื่อที่จะกันมดกันแมลงนะครับยาก็อยู่ในระบบ147นั่นแหละ ซื้อชุดเดียวเสียวทั้งอำเภอผมบอกให้ นะครับ ซื้อชุดเดียวก็เสียวแล้วเนาะ คือง่ายๆนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะว่าเราจะทำแบบให้มันยุ่งยากมันก็ไม่ใช่ ปลูกให้มันแบบเป็นความเข้าใจของเรานะครับเป็นความเข้าใจของเรานะครับ โอเคเนาะ นะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ ดูแลต้นพันธุ์นะครับตั้งแต่เล็กจนลงแปลงนะครับและเรื่องของการลงแปลงผมก็ได้ทำ present ไปให้แล้วนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับขอฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับเกษตรกรที่รักในการ ปลูกพริก ทั้งในการทำเกษตรทำยังไงก็ได้ นะเกษตรอะทำไงก็ได้ให้มันมีเงินกินอะให้มันมีเงินใช้ให้มันหล่อเลี้ยงครอบครัวได้ นะครับถึงจะมีความสุข นะถ้าทำแล้ว ไม่มีเงินกินไม่มีเงินใช้มันก็เกิดความทุกข์ใช่ไหม แล้วไหนจะต้องมาดูแลต้นไม้เสียเวลา นะ ก็อยากจะบอกนะครับหลายๆคนที่เข้ามาดูข้อมูลก็อยากจะบอกให้ฟังแบบเข้าใจนะสำหรับไอ้เรื่องของยาที่ใช้เนี่ย ไอ้ข้อสงสัยตรงนี้ผมอยากจะแนะนำให้ฟังนิดนึง บางคน พูดว่าเอ้ยพริกมันเป็นโรคอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยแต่ว่าคนบางคนอ่ะผมดูในคอมเมนต์นะเยอะนะ สมมุติเราปวดท้องไปให้กินยา อะไรอ่ะ ให้กินยาโรคหัวใจอย่างเงี้ยมันก็ต่างกันเป็นโรคไตให้ไปกินยาพาราอะไรเงี้ย <laughs> มั่วเยอะนะครับมั่วเยอะมากนะผมเข้าใจเลยว่าทำไมเกษตรกรถึงทำอะไรแล้วแบบว่า ขาดทุนเนี่ยมันเพราะมันเจอไอ้คนพวกนี้มันเจอปัญหาไอ้คนพวกนี้เยอะ นะครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าผมคิดว่าตัวเองเป็นใครจะมาพูดอะไรก็ได้นะไม่ใช่นะ แต่เราพูดอ่ะคือสิ่งที่เราพูดก็คือว่ามัน เป็นหลักการและเหตุผลที่มันอยู่ในสังคมนี้มานานที่ผมแบบเคยคลุกคลีอยู่มานานนะครับมันก็เลยทำให้ เกษตรกรไม่มีความพัฒนากันด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็หลงเชื่ออะไรที่มันผิดๆด้วย นะครับ เนาะ สำหรับผมก็บอกได้แค่นี้นะครับอยู่ที่ พี่ๆเพื่อนๆหลาย ๆ คนจะนำไปใช้กันมากน้อยแค่ไหน นะครับเนาะ สำหรับวันนี้เราก็อยากจะนะครับ ฝากบอกทุกๆคนนะเกี่ยวกับเรื่องของการทำเกษตร นะครับ เตรียมพื้นที่ไว้แล้วก็ทำ นะครับ ทำด้วยความเข้าใจนะครับ มันจะได้เกิดประโยชน์ซึ่งกันและกันนะครับ เนาะทุกอย่างมีที่มาที่ไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ